Nake and the City, Nake and the City.
เราลองให้นกเขาหิมะทำนายผลบอลดู
ของผมเนี่ยนะด้วยความ
ห้อยปลาทูสองตัว
มาให้
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าผมว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีละ
ฮะ
โอ้ยนะ นะ
อันนี้อันนี้อันนี้
โอเค เอามาสิมาใกล้ๆสิช่วยช่วยกันคิดหน่อย ผมอยากได้ไอเดียคุณป๋องกพลน่ะ
ผมไม่เล่นอันนี้ไม่เล่นทายกันเลย
ไม่ใช่ทายให้ทาย
ไอเดียไอเดียถามถามไง
นึกไม่ออกนึกไม่ออกเล่นเลยเล่นเลย
ไม่ออกเลยโอ้โห
นึกไม่ออกจริง
อะไรนะให้หยิบเอาไปให้ดูเหรอ
ไม่ใช่หมายว่านึกไม่ออก
โอเคโอเค
โอเค ถ้าในเมื่อเรายังคิดไม่ออกว่าเราจะใช้สัตว์ทำนายผลอะไรดีก็ต้องให้พวกคุณนี่แหละ
ครับ
ได้ผม
เป็นสัตว์ทำนายผลแทน ทีมไหนได้แชมป์
ฮอลแลนด์ครับ
อ๋อนี่นี่เหตุผลที่คุณใส่เสื้อตัวนี้มาทั้งวัน
ใช่
เพื่อจะมาประกาศว่าฮอลแลนด์จะได้แชมป์
ผมไม่ใช่ฮอลแลนด์ผมมีเหตุผลงี้
ทายมา ยี่สิบ ปีแล้วไม่เคยถูกทายมาแรงมา ยี่สิบ ปี
คืออย่างนี้
จริงเอาเขาทายมาตลอดเลยเหรอ
ทายมาตลอดทายตลอด
ผมได้มาตลอด ผมสงสารทีมนี้ผมรู้สึกว่าเขาผมดูฟุตบอลโลกครั้งแรกจำได้ว่าปี
อ่า
หนึ่งเก้าเจ็ดแปด
อ่า อ่า
ปีนั้นเนี่ยฮอลแลนด์เข้าไปชิงกับอาร์เจนตินา
ครับผม
แล้วความเป็นเจ้าภาพอ่ะผมรู้สึกว่ามันได้เปรียบและอาร์เจนตินาก็ชนะฮอลแลนด์ไป สองหนึ่ง
อ่า
สามหนึ่ง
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 หลังจากหมดฮอลแลนด์ก็เข้าชิงก็แพ้แพ้อะไรเงี้ยแล้วผมชอบสีเสื้อเขาสีส้ม
อืม
สัญลักษณ์เขาเลยวิธีการเล่น total football อะไรเงี้ย
ชอบชอบเมืองหลวงเขาหรือเปล่าอัมสเตอร์ดัม
เมืองหลวงก็ชอบ
<laughs> เมืองหลวงเขาเป็นไงบ้างค่าวีซ่า
โอ้ก็ถือว่าโอเค
พันแปดสองพัน
ประชา ประชากรเขาก็ถือว่า เนื้อลงกับคือ
ฮอลแลนด์โอเคฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์
แจ็คกี้
ผมได้ผมได้คู่ชิงฮะแต่ผมบอกไม่ได้ว่าทีมไหนแชมป์แต่ได้คู่ชิง
คู่ชิง
อาร์เจนตินากับเยอรมัน
ทำไมคุณคิดอย่างนั้นอ่ะ
ถ้าเป็นที่หนึ่งในสายเนี่ยเส้นทางเขาจะไปเจออีกทีคือรอบชิงถ้าชนะตลอด
อ่า อืม
ผมว่าเป็นสองทีมที่พร้อมที่สุดแล้วฮะ
แปลว่าคุณบีบให้เหลือห้าสิบห้าสิบละนี่คือคู่ชิง
ห้าสิบห้าสิบ คู่ชิงฮะ
โอเคผมจะรอดูบอบูคุณอ่ะ
เอาแบบวิเคราะห์แบบเป็นกลางๆเลยนะไม่ไม่เอาเกี่ยวกับทีมเชียร์
อืม
ผมว่าเจ้าภาพโดนบังคับว่าต้องเป็นแชมป์เพราะว่าถ้าบราซิลไม่ได้เป็นแชมป์โอ้โหมันมันทำร้ายจิตใจ
โอ้ย
อืม
คราวที่แล้วที่บราซิลไม่ได้เป็นแชมป์ตายกันโอ้โหเยอะเพราะว่าประเทศนี้ข้างขายบอลมาก
เออใช่
อ๋อแล้วจัดในบ้านด้วยจัดในบ้านด้วย
มันฆ่าตัวตายเลย ในบ้านด้วย
อ๋ออ่ะโอเคจากวันนี้เป็นต้นไปนะฮะจดบันทึกทุกคำพูดของบรรดากูรูไว้ให้ดีแล้วเราจะรอดูกัน
เอาเทปเอาเทปมาย้อนหลัง
ครับ
เออ
อืม
เออไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีจะรูปโต๊ะเฉยๆไม่มี ได้รู้มุมมองและทักษะของกูรูทั้งสามคนที่ทำนายทายทักผลการแข่งขันในปีนี้กันไปแล้วส่วนจะตรงใจคุณผู้ชมแค่ไหนก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันแต่ขึ้นชื่อว่ากูรูฟุตบอลทั้งทีฝีเท้าก็น่าจะไม่ธรรมดาวันนี้เราจึงจัดแมตช์กระชับมิตรให้ทั้งสามคนและเราเตรียมผู้เล่นชั้นทรงคุณค่าให้ซึ่งก็น่าจะโดนใจพวกเขาทั้งสามคนอย่างแน่นอน ถึงเวลาที่พวกคุณต้องเลือกลูกทีมแล้วล่ะ
ครับ ฮะ
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
ทำไมล่ะอ้าวเออ
อ่ะก็แค่ชี้ว่าชอบคนไหน
อ๋อ
พี่พี่อ่ะพี่หวัง
โอเคก็ผมใส่เสื้อสีส้ม
อ่า
ผมก็ น้องสีส้มครับผม
น้องสีส้มนะ อ่าอ่านี่สีส้มนี่สีส้มนะอ่ะคนไหนคนไหน
ริมสุดนะริมสุด
ริมสุดเลยนะเอออ่าริมสุดคนนี้นะอ่ะคุณเหลือคนกลาง
ก็เหลือคนเดียวสบายใครก็ได้ผมอะ
ไม่มีปัญหานะ
ใครก็ได้อะ
อ่ะงั้นเลือกเสร็จแล้วไปรอเลย และเมื่อผู้เล่นทุกฝ่ายพร้อมแล้วก็ถึงเวลาที่พวกเขาต้องมาดวลแข่งกันและในวันนี้ Nake and the City ภูมิใจนำเสนอฟุตบอลแนวใหม่ที่ฉีกกฎการเล่นฟุตบอลแบบเดิมๆเพราะสามารถเล่นได้พร้อมกันถึงสามทีมในเวลาเดียวกันและนี่คือ Tri Goal พวกคุณทั้งสามทีมพร้อมนะ
พร้อมฮะ
ที่ที่คุณยืนอยู่นั่นก็คือแดนของคุณเองแต่ไตรโกเนี่ยอาจจะงงๆกันนิดนึง
โอเค อืม
เราจะนับสกอร์จากคนที่ทำแต้มได้แสดงว่าคุณเนี่ยยิงเข้าโก
ครับ อืม
คุณป๋องก็ได้
ได้ยิงไงก็ได้ยกเว้นประตูตัวเอง
บอบูก็ได้ โอเค
อ่า
มีลูกทีมนะเพิ่งเจอกันยังไง
นี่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  ใช่ใช่
สอดประสานกันให้ดีๆนะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผมประสานกันอย่างดีมาก
ไม่สิเรื่องฟุตบอลสิเรื่องฟุตบอลสิ
ผมประสานกันดีมาก เนี่ยผมประสานใจกันไงประสานใจกันประสานใจกัน
อ่าเหมาะเลย ผมมีเวลาให้พวกคุณแค่สิบนาทีเท่านั้น
ครับ
ดูซิว่าใครทำสกอร์ได้มากสุด
อื ม
ก็ไม่ได้มีรางวัลอะไรมากมาย
ครับ
ตอนนี้ค่าตัวของคุณทั้งสามคนอยู่ในมือผม
โอ้ดี
ใครได้สกอร์มากที่สุดผมก็จะยกส่วนของเพื่อนให้ทั้งหมดเลย
เออโอเคแฟร์
ดีมากดีมาก
เออดีแฟร์นะแฟร์นะ
แฟร์แฟร์แฟร์ดีแฟร์ดี
แปลว่าแปลว่าถือว่าตกลงกันแล้ว
อ่าไม่มีปัญหา
สมมติว่า ป๋องกพลทำได้มากสุด
ครับ
ซองคุณกับซองคุณก็ต้องเป็นของเขานะ
ได้ได้
ซึ่งซองผมที่ได้มาผมไม่เอาด้วยนะผมให้น้องแจม
นี่
อ๋อ
ผมให้น้องแจมเลยแล้วเดี๋ยวผมตามด้วยบ้านรถแล้วก็ค่าคอนโดอีกต่างหาก
อะไรตกลงที่อะไร
น้องแจม
เมื่อกี้เห็นเรียกอีเพิ่ม
เบิ้มนี่คือแบบว่าชื่อเล่นอย่างนี้เหรอ
นี่ที่บ้าน
หรือเบิ่มเทิมโอเคพร้อมคุณพร้อมนะ
ครับผม
ครับครับ
สิบนาทีนะสิบนาที
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาห้านาทีก็เรียบร้อย
นะ เฮ้ยเริ่มเลย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้
สีแดงนะออกคือสีแดงนะ
ไม่มีปัญหาโห
ไอ้เข้า
เฮ้ยเฮ้ยผมด้วยผมด้วยผมมี
เฮ้ย
ใคร
ส่วนผมมีส่วน
แจ็คกี้แจ็คกี้หนึ่งแจ็คกี้
ใครใครยิงเนี่ย เออเอามาแล้วมาแล้ว
เออเอา
เฮ้ยแล้วเขาไม่ได้ช่วยเหรอคะแนนอ่ะ
เขาไปเล่นเลย
เอ้า เอ้า
พี่ป๋องพี่ป๋องพี่ป๋อง
ทีมเขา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 
อ๋อนี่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 
นี่กองเชียร์กองเชียร์มีกองเชียร์ ดีมาก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
สองแล้วน้องมันเจ็บอยู่เปล่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เล่นต่อเลย ว่าอะไรเนี่ยน้องมันเจ็บขา
ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าทีเผลอทีเผลอ
อะไรวะ
ถือว่าทีเผลอทีเผลอ
อะไรวะ อะไรเนี่ย
คุณทำไม
น้องมันยังไม่พร้อมเลยอ่ะ
คุณสนใจเกมสนใจเกมหน่อย
ไม่ใช่คุณดูคนในประตูอ่ะ ดูคนในประตูอ่ะ อะไรเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูได้ เฮ้ย
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นนะคุณเกิดอะไรขึ้นนะดูดู เนี่ยเนี่ยดู เนี่ยเนี่ยดู
ผมบาดเจ็บผมบาดเจ็บ
อะไรคือบาดเจ็บ
ผมบาดเจ็บ
ไม่เห็นมีในกติกานี่
ก็ผมบาดเจ็บคุณไม่อยู่เกมเหรอ
อ้าวเขาก็ได้เปรียบลูกได้เปรียบอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้ตาย อะไรวะเนี่ย
โอเค โอ้โห
เฮ้ย
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะคุณฮะมันคุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมตลอด
เฮ้ย ไม่เข่าเข่าน้องโดนบอลนี่สองคนที่เตะกระแทกตลอดเลยอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยน้องผู้หญิงเลย
อ่ะเพราะนั้นผมสรุปผลการแข่งขันเลยไตรโกนนี้นะฮะแชมป์ของเราแจ็คกี้
โอ้ยเหนื่อยครับ
โอ้โหสุดยอด
เมื่อกี้เราพูดเล่นกันใช่ไหมฮะเรื่องค่าตัวโทษที
ได้ได้พูดเล่น
อ่ะ
ใครพูดเล่น
อ่ะก็ที่ว่าไม่ไม่ได้เอาไปใช่ไหม
แจ็คกี้เตรียมเอกสารรับเงินมาหรือเปล่า
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
มาเนี่ยมากับผมแล้วกันมาโอเคมา
เอาเฮ้ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนอ่ะ เฮ้ย เอา
ไปละ
ฮะ เอาหลังหมดเลยเหรออยู่ข้างล่างหมดเลยเหรอสามคนเลยเหรอแล้วแจ็คกี้อ่ะ บูอ่ะบูตายไปไปไป ไปไปไป
คำว่ากีฬาไม่ว่าจะหมายถึงกีฬาประเภทใดสิ่งที่ฝังลึกลงไปในจิตใจของนักกีฬาทุกคนนั้นก็คือสปิริตจิตวิญญาณที่ส่งผ่านความมีน้ำใจการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยความสามัคคีด้วยสิ่งเหล่านี้นี่เองจึงเป็นพลังขับเคลื่อนไปเพื่อครองใจมวลมนุษยชาติทั้งโลกให้หลงไหลในมนต์เสน่ห์ของกีฬาเรื่อยมา สวัสดีครับ
Nake and the City, Nake and the City. Nake and the City, Nake and the City, Nake and the City.